านศุลกากรสะเดาเป็นด่านการค้าชายแดนนะครับที่มีปริมาณการค้าชายแดนแล้วก็จำนวนคนที่ผ่านด่านเนี่ยสูงที่สุดของประเทศไทย นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียก็เป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในไทยมากเป็นอันดับหนึ่งในปี 2565 ด้วย มีจำนวนสูงเกือบ 3 ล้านคนนะครับตัวเลขแบบที่เขาแจ้งออกมาก็ประมาณ2ล้าน7แสน
ค่ะ
มากกว่า 1 ใน 3 เดินทางเข้าประเทศไทยผ่านด่านสะเดานี่แหละครับ
ค่ะการหารือรอบนี้ของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาแล้วก็นายกอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียกำลังบอกอะไรเราจะจับสัญญาณจากคนในพื้นที่นะคะวันนี้พูดคุยกันกับคุณสิทธิพงศ์สิทธิภัทรประภาท่านเป็นนายกสมาคมโรงแรมหาดใหญ่สงขลาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบุรชัยคุณวิภาพรและท่านผู้ชมครับ
ครับ
ค่ะก่อนจะไปจับสัญญาณทิศทางทางการเมืองขออัปเดตสถานการณ์ที่ด่านสะเดาสั้นๆค่ะณวันนี้สถานการณ์ภาพรวมเศรษฐกิจตรงนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ภาพรวมของด่านสะเดานะครับในฐานะที่เราเป็นประตูหน้าด่านที่ ประตูของประเทศนะฮะการเดินทางของนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยผ่านด่านพรมแดนสะเดาเนี่ยก็มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นกว่าก่อนโควิดนะครับแต่ว่าในส่วนของการท่องเที่ยวในพื้นที่สะเดาเนี่ยยังกลับมาฟื้นตัวไม่ดีเท่ากับก่อนสถานการณ์โควิดซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็มีมาตรการอื่นๆมาส่งเสริมอีกครับ
ครับความพยายามของทางรัฐบาลที่พยายามจะเปิดพื้นที่ในการเชื่อมต่อกับทางมาเลเซียเพิ่มเติม ถ้าเกิดว่ามันสำเร็จเนี่ยมันจะช่วยยกระดับสภาพเศรษฐกิจได้ขนาดไหนครับ เท่าที่ฝ่ายภาคเอกชนประเมินกันไว้นะครับ
คือการเปิดด่านสะเดาแห่งใหม่เนี่ยถ้าสามารถเปิดใช้งานได้นะครับมันจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับโดยที่ด่านสะเดาแห่งใหม่เนี่ยต้องให้เป็นเส้นทางสำหรับการใช้งานสำหรับรถบรรทุกเพื่อการขนส่งสินค้าการโลจิสติกนะครับก็คือจะแยกให้กลุ่มโลจิสติกเนี่ยออกไปโตในพื้นที่ด่านใหม่เลยแต่ขณะเดียวกันเนี่ยด่านปัจจุบันที่ใช้อยู่เนี่ยก็ต้องคงไว้นะครับเพื่อรักษาสภาพของเศรษฐกิจชุมชนคือทุกวันนี้เนี่ยทั้งอุตสาหกรรมรถยนต์รถเล็กนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมด้านโลจิสติกเนี่ยนะครับด้านการขนส่งเนี่ยใช้อยู่ในเส้นทางเดียวกันมันก็เกิดความแออัดนะครับทั้งรถขนส่งสินค้ารถนักท่องเที่ยวเองการเปิดใช้งานด่านแห่งใหม่เนี่ยจึงเป็นการระบายรถสินค้าขนาดใหญ่เนี่ยออกไปทางฝั่งนู้นแล้วก็ให้รถเล็กเนี่ยได้เติบโตในเส้นทางฝั่งนี้ครับ
ค่ะคุณสิทธิพงษ์คะเจาะรายละเอียดรถเล็กที่ว่าถ้าเผื่อว่าด่านเก่าใช้สำหรับรถเล็กเศรษฐกิจชุมชนในลักษณะไหนที่มันจะโตค่ะ
คือเศรษฐกิจชุมชนที่จะโตรถเล็กเนี่ยก็คือเป็นโทษนะเป็นรถนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่ขับรถเข้ามาท่องเที่ยว
ค่ะ
ในพื้นที่เรานะครับการเดินทางเข้ามาของนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเนี่ยมี2กลุ่มก็คือกลุ่มที่ตั้งใจเข้ามาเที่ยวในพื้นที่ด่านสะเดาเลยนะครับกับกลุ่มที่2เนี่ยก็คือใช้ด่านสะเดาเป็นทางผ่านไปเที่ยวยังพื้นที่อื่นๆไม่ว่าจะเป็นหาดใหญ่สงขลาพัทลุงสตูลนะครับการที่ยังคงไว้ให้รถเล็กรถนักท่องเที่ยวยังผ่านเนี่ยนะครับเศรษฐกิจในพื้นที่ชุมชนที่จะได้เนี่ยก็คือในส่วนของขาไปเนี่ยการขาเข้าประเทศไทยนะครับ สินค้าประเภท ซิมการ์ดร้านแลกเงินนะครับสิ่งของจำเป็นเครื่องใช้ต่างๆที่ต้องใช้ในประเทศไทยเนี่ยจะยังคงขายได้อยู่รวม
อืม
ครับ
ค่ะ
ถึงร้านอาหารนะครับในส่วนของขากลับก็คือออกจากประเทศไทยกลับไปมาเลเซียเนี่ยตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญมากเพราะว่าจะเป็นพื้นที่ละลายทรัพย์นะครับนักท่องเที่ยวที่มาจากพื้นที่อื่นๆนะครับแล้วกำลังจะกลับเข้าประเทศมาเลเซียเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาจะใช้จ่ายเงินที่เหลือทั้งหมดเนี่ยนะครับเงินที่เหลือทั้งหมดเป็นเงินไทยเนี่ยใช้จ่ายในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยให้หมดก่อนที่เขาจะกลับเข้าประเทศมาเลเซียเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ผ่านในตรงจุดนี้ในส่วนขากลับก่อนออกประเทศไทยเนี่ยก็จะส่งผลให้การค้าการขายในพื้นที่สะเดาเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนครับ
อืมๆ อ้อ
อืม
อืมๆตอนนี้ลักษณะการท่องเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวมาเลเซียที่เข้ามาเป็นแบบ one day trip หรือว่าเป็นแบบมายาวๆแล้วก็กลับไปทีหลังคะ
ถ้าพูดถึงเฉพาะด่านพื้นที่สะเดานะฮะยังไม่รวมหาดใหญ่นะครับ จะมีทั้งกลุ่มที่เป็น one day trip แล้วก็กลุ่มค้างคืน
อืม
นะครับ one day trip นี่ก็จะมาเช้าเช้ามาสายๆแล้วก็กลับเย็นๆมีทั้งมาทานอาหารหรือว่ามาซื้อของแล้วก็กลับไปนะครับส่วนกลุ่มที่เป็นค้างคืนนี่กลุ่มนี้มีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเป็นกลุ่มที่พาลูกค้ามารับรองธุรกิจนะครับมาใช้ สถานบริการต่างๆในพื้นที่ด่านสะเดานะครับมาพักผ่อนในพื้นที่เพราะตรงนี้มี facility ต่างๆครบถ้วนมากมายไม่ว่าจะเป็นสถานบันเทิงร้านนวด โรงแรมตรงนี้เรามีบริการนักท่องเที่ยวทั้งหมดครับ
ค่ะๆตรงนี้ดูเหมือนในภาคของการท่องเที่ยวไทยรวมถึงการขนส่งจะได้ประโยชน์แต่ว่าถ้ามองกลับกันคุณสิทธิพงศ์การเจรจาของมาเลเซียรอบนี้มาเลเซียจะได้ประโยชน์อะไรจากการเปิดด่านสะเดาตรงนี้ค่ะ
มาเลเซียจะได้ประโยชน์อะไรผมก็ยังมองไม่เห็นตรงนี้นะฮะในการเปิดด่านเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยของมาเลเซียเองเนี่ยเขาได้ทำการขยายด่านศุลกากรของเขาเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะครับดำเนินการเสร็จเรียบร้อยทีนี้ในส่วนของเราเนี่ยดำเนินการเสร็จภายหลังนะครับปัญหาก็คือว่าไม่มีจุดเชื่อมต่อระหว่างด่านใหม่กับด่านของทางมาเลเซียนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนในครั้งนี้เนี่ยนะครับถ้ามาเลเซียลงทุนที่จะสร้างจุดเชื่อมก็คือสร้างทางเบี่ยงขึ้นมาเชื่อมกับด่านใหม่นี้ผมยังมองว่าเป็นการ
ค่ะ อืม
ที่ลงทุนเหมือนกับ ค่อนข้างที่จะ support ประเทศไทยหรือรักประเทศไทยนะฮะที่จะลงทุนตรงนี้ให้เพราะว่าไม่มีผลต่อการเดินรถในประเทศมาเลเซียเลยซึ่ง
ครับ
ค่ะ
ถ้าใช้เส้นทางปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังเดินรถได้ปกติอยู่ครับ
อืม
ครับ คุณสิทธิพงศ์พอจะได้ยินเสียงสะท้อนจากทางผู้ประกอบการหรือว่าฝากฝั่งมาเลเซียบ้างไหมครับ คือฝั่งไทยเราเนี่ยต้องการอยู่แล้วแหละ แต่ฝั่งเขาเนี่ยต้องการทางเชื่อมตรงด่านสะเดาที่แบบเดียวกับที่เราคิดหรือเปล่า
คืออย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับคือทางเชื่อมเนี่ย ตัวใหม่ที่มีการพูดคุยกันวันนี้เนี่ยจะมีหรือไม่มีเนี่ยทางมาเลเซียเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบเลย
อืม
เพราะมาเลเซียเนี่ยได้ขยายด่านพรมแดนเนี่ยจากที่ตั้งเดิมเป็นการขยายออก
อืม
ครับ
เพราะงั้นเส้นทางการเดินรถของเขาเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับแต่ของฝั่งไทยเนี่ยเป็นการย้ายจากที่ปัจจุบันไปอีกที่หนึ่งแล้วขาดการเชื่อมต่อระหว่างด่านเก่าด่านใหม่
ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับเพราะงั้นเราเลยไม่มีทางเชื่อมออกไปแต่ทางมาเลเซียเนี่ยเขาขยายจากด่านเดิมเนี่ย
อา
ขยายออกไปแต่ทางเชื่อมเขายังใช้เส้นทางเดิมที่ใช้กับประเทศไทยมาก่อนหน้านี้
ครับ
มันจะเปิดจุดเชื่อมใหม่หรือไม่เปิดจุดเชื่อมเนี่ยผมมองว่าไม่มีความหมายกับประเทศมาเลเซียครับมีหนำซ้ำการเปิดจุดเชื่อมใหม่เนี่ยทำให้มาเลเซียเนี่ยยังต้องลงทุนเพิ่มด้วยในการทำเส้นทางใหม่
อืม
นั่นน่ะสิครับคุณสิทธิพงศ์นี้เขาจะเปิดจุดเชื่อมไหมครับ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยการหาจุดเชื่อมที่มันตอนนี้มันยังเชื่อมกันไม่ได้เนี่ยเป็นโจทย์ที่ไทยเรายกเป็นประเด็นขึ้นมาแต่ถ้าฟังอย่างที่คุณสิทธิพงศ์ได้อธิบายมันไม่ได้ส่งผลอะไรกับเขาเลยจะมาลงทุนเพิ่มทำไมครับอย่างนั้น
ตรงนี้ถามว่าตรงนี้ก็ยังเป็นความหวังอยู่นะครับกับคนในพื้นที่คือถ้าเกิดทางมาเลเซียเขาไม่ได้ตอบรับในหลักการที่จะสร้างเส้นทางตามที่ด่านไทยเสนอเนี่ยนะฮะทางชุมชนเนี่ยก็จะคลายความกังวลในเรื่องของการเปิดใช้งาน
ครับ ครับ
ด่านที่คู่ขนานที่จะเปลี่ยนเส้นทางเดินรถนะครับทีนี้เราก็พยายามติดตามสถานการณ์ในมาเลเซียอยู่นะฮะว่ามีแนวโน้มหรือมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างในเรื่องนี้หรือมีความเป็นไปได้อย่างไรนะครับก็มีการสอบถามซึ่ง
อืม
เท่าที่ข้อมูลที่เราได้เนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นไปได้ยากที่ทางมาเลเซียจะลงทุนในส่วนของตรงนี้เพราะว่าการเชื่อมไปด่านแห่งใหม่เนี่ยมันเป็นกิจการภายในของไทย นะครับ
ค่ะ
จะไปเชื่อมด่านใหม่หรือด่านเก่าจะเปิดหรือไม่เปิดมาเลเซียเขาไม่มีปัญหาเขาใช้เส้นทางปัจจุบันได้เลยแล้วก็ไม่กระทบกับการเดินทางระหว่างประเทศของเขาด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยยังไม่แน่ใจในรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับว่าสรุปแล้วมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนในการที่จะเปิดจุดเชื่อมแห่งใหม่ตรงนี้
อืมๆ ค่ะเอาล่ะไม่เป็นไรในประเด็นนี้เอาเป็นว่ายังเป็นประเด็นที่ต้องตั้งคำถามนะคะเพราะว่าแน่นอนผลประโยชน์มันไม่เท่ากัน2ฝ่ายแล้วเอ๊ะทำไมมาเลเซียต้องลงทุนแต่ถ้าจับสัญญาณการเมืองล่ะคะคุณสิทธิพงศ์เพราะว่าเรื่องการจะพยายามเชื่อมต่อเปิดด่านสะเดามีมาตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วถ้าเทียบกันอุณหภูมิทางการเมืองในช่วงรัฐบาลที่แล้วกับรัฐบาลนี้บรรยากาศมันเป็นยังไงคะ
ครับ
ก็คือเท่าที่ผ่านมานะครับในการเสนอเส้นทางเชื่อมด่านก็เท่าที่ติดตามนี้ก็มีการเสนอทั้งหลายๆแนวคิดแล้วก็ผ่านมาหลายรัฐบาลนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะครับซึ่งไอ้รอบนี้ก็เป็นครั้งล่าสุดนะครับที่มีการเจรจาแล้วก็
ค่ะ
ดูแล้วมีความคืบหน้าค่อนข้างที่จะมากก็คือมีการลงมาดูในพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีทั้งสองฝั่งซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคยมีภาพแบบนี้
เป็นสัญญาณบวกนะคะ
นะครับซึ่ง เป็นสัญญาณบวกครับเป็นสัญญาณบวกซึ่งโดยปกติเนี่ยโดยในระดับประชาชนเนี่ยทั้งไทยและมาเลเนี่ยเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่แล้วนะครับฉะนั้นการที่ผู้นำทั้งสองฝ่ายมาพบกันเนี่ยก็ผมคิดว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับที่เราจะยกระดับแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ต่างๆในด้านต่างๆต่อไประหว่างไทยกับมาเลเซียครับ
อืม ครับ
ค่ะ ทีนี้พอเห็นสัญญาณวันนี้คุณสิทธิพงษ์ไม่แน่ใจได้ลงพื้นที่ไปพร้อมท่านนายกด้วยไหมคะ
ได้ลงไปด้วยฮะได้ติดตามด้วย
สิ่งที่เห็นความรู้สึกที่เห็นเป็นยังไงคะสำหรับการลงพื้นที่วันนี้
สิ่งที่เห็นเนี่ยทุกอย่างค่อนข้างรวดเร็วมากนะครับผ่านไปรวดเร็วมากคือในความคาดหวังของเราเนี่ยเราภาคเอกชนเราคิดว่า วันนี้ในการเจรจาไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านเรื่องของการค้าการลงทุนการคมนาคมสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราคิดว่ามันน่าจะมีสัญญาณบวก
ครับ
นะครับในการที่จะต่อยอดหรือขยายผลพัฒนามูลค่าเศรษฐกิจ ในส่วนของวันนี้ที่จะมีการเจรจาที่มีการเจรจาไปแล้วเนี่ยน่าจะ เติบโตได้มากกว่านี้เพราะศักยภาพของสองประเทศเนี่ยยังสามารถเพิ่มได้อีกไกล
ค่ะ
นะครับการพบกันวันนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นจุดหมายที่ดีที่จะเพิ่มขีดความสามารถของตรงนี้นะครับแต่ก็ ยังมีความกังวลเนี่ยครับในเรื่องของ การเปิดใช้งานด่านใหม่นะครับที่จะไม่ส่งผลกระทบกับชุมชนนะ
ครับ
ค่ะเอ๊ะที่ผ่านมานายกมาเลเซียเคยเดินทางไปที่ด่านสะเดาไหมคะเคยเดินทางไปด้วยตัวเองเลยไหมคะ
ยังไม่เห็นมีการเดินทางมานะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่
แปลว่านี่เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกฮะแล้วก็เป็นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เรามีโอกาสได้ต้อนรับทางนายกรัฐมนตรีทั้งสองฝั่งนะครับ
ค่ะค่ะเอาละค่ะสุดท้ายสั้นๆสัก1 นาทีให้คุณสิทธิพงศ์ฝากว่าถ้าจะเดินหน้าเชื่อมต่อ2ประเทศเนี่ยมีความกังวลอะไรหรือว่าต้องทำอะไรให้เศรษฐกิจที่โตไม่ใช่ทุนขนาดใหญ่แต่ว่าเป็นทุนในพื้นที่ที่โตไปด้วยค่ะ
ครับก็อยากจะฝากทางรัฐบาลนะครับเราไม่ได้คัดค้านการเปิดใช้งานด่านศุลกากรสะเดาแห่งเราสนับสนุนแล้วก็อยากเร่งให้มีการเปิดใช้งานด้วยซ้ำนะครับแต่การเปิดใช้งานด่านศุลกากรสะเดาแห่งใหม่เนี่ยต้องควบคู่ไปกับด่านอยู่ได้ชุมชนอยู่ได้นะครับสิ่งที่เป็นแนวทางแล้วคิดว่าจะเป็นสิ่งที่ดีต่อทั้งรัฐและเอกชนเองนะครับก็คือด่านศุลกากรสะเดาแห่งใหม่ไว้ใช้งานสำหรับรถบรรทุกการขนส่งสินค้า
ค่ะ
แล้วก็ด่านปัจจุบันนะครับด่านศุลกากรสะเดาปัจจุบันที่ยังใช้งานอยู่เนี่ยให้เป็นพื้นที่สำหรับรถเล็กรถนักท่องเที่ยวนะครับเพื่อให้เศรษฐกิจในพื้นที่เนี่ยยังอยู่ได้และยังคงให้ลมหายใจของประชาชนในพื้นที่เนี่ยได้มีโอกาสทำมาหากินต่อไปครับ
ค่ะเอาละค่ะตรวจสอบสถานการณ์เพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณคุณสิทธิพงศ์สิทธิภัทรประภาท่านนายกสมาคมโรงแรมหาดใหญ่สงขลาขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เป็นเสียงจากผู้ประกอบการในพื้นที่นะคะ ที่ก็มีความหวัง
ครับ
กับการจะเปิดด่านตรงนี้ แต่บนความหวังก็ยังมีความกังวลว่าเปิดอย่างไรให้ระบบเหล่านี้มันไปสนับสนุนโอกาสของชุมชนท้องถิ่น เพราะว่าท่านนายกบอกอยากให้เศรษฐกิจฐานรากมันโตด้วยตรงนี้ก็ต้องคำนึงถึงด้วย
ครับ แต่ในมุมของคุณสิทธิพงศ์เขายังมองว่ามันเป็นสัญญาณดี
นั่นน่ะสิ
นี่เป็นครั้งแรกที่นายกของทั้งสองประเทศไปปรากฏตัวที่จุดนั้นเป็นครั้งแรกที่นายกรัฐมนตรีมาเลเซียอันวาอิบรอฮิมไปปรากฏตัวที่จุดนั้นโดยในมุมมองที่ตอนแรกผมฟังแล้วผมก็แปลกใจนะ
ค่ะ
คือการสร้างทางเชื่อมต่อด่านสะเดาสร้างมาในทางมาเลเซียเนี่ย ในมุมมองคุณสิทธิพงศ์คือเขาไม่ได้เลย คือไม่ได้คือถ้าอยู่เฉยๆก็ไม่ได้ไม่เสียนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่อยู่เฉยๆแล้วสร้างมาเชื่อมเนี่ยอย่างน้อยๆไอ้ที่เสียไปคือเงินทุน
แต่ตรงนี้เป็นประเด็นนะคุณเขาไม่ได้อะไรแต่ทำไมเขามาเชื่อมความสัมพันธ์ตรงนี้และถ้าลงทุนจริงทำไมจึงลงทุนตรงนี้แหละ
ครับ และเขามาปรากฏตัวที่นั่นด้วย
เนี่ยแหละค่ะยังเป็นปริศนาทางการเมืองที่คุณสิทธิพงศ์ซึ่งเป็นคนในพื้นที่ยังตอบไม่ได้เราเองสองคนเดี๋ยวตามกันต่อคงเป็นเรื่องที่ทีมข่าวเราต้องแกะกันต่อนะคะว่าเอ๊ะทำไมความสัมพันธ์ตรงนี้มันจุดประกายขึ้นมาได้นะคะแม้แต่วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมทางบ้านไปลอยกระทงดีกว่า
ครับ ครับอย่าลืมนะ
นะคะ